รหัสดาว เจ็ดแปด รายงานตัวครับ นี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ราหูย้ายเทวีโชคนะครับครับเดือนนี้ก็จะมีการใช้ไพ่ทาโร่ในการออกคำทำนายด้วยนะครับ ตัวท่านเองก็จะได้มีโอกาสเสี่ยงทายไพ่ในตอนท้ายด้วย ทั้งในก็ติดตามกันจนถึงช่วงท้ายคลิปนะครับ ครับในที่สุดก็จะถึงเวลาที่ดาวราหูก็จะย้ายอย่างจริงๆจังๆแล้วนะครับ ก็เหลือเวลาอีกราวสักไม่เกิน สอง สัปดาห์นะฮะก็จะย้ายแล้วนะครับ การย้ายของดาวราหูครั้งนี้เนี่ยนะฮะจากเดิมซึ่งมีความเป็นองค์เกณฑ์ให้คุณอยู่นะครับ ก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในภพอริของท่านนะครับ การที่ดาวเจ้าเรือนภพพันธุนะครับย้ายเข้ามาอยู่ในภพอริแน่นอนครับ ก็ต้องส่งผลบ้างนะครับกับสิ่งที่ ท่านดูแลอยู่ไม่ว่าจะเป็นบ้านช่องนะฮะสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะครับรถราอะไรต่างๆเหล่านี้รวมไปถึงนะครับสมาชิกในครอบครัวต่างๆนะครับ ก็ต้องต้องเตรียมตั้งรับกันไว้พอสมควรนะครับ ระยะเวลาก็ประมาณสักปีเศษนะครับ ปี สอง เดือนนะครับ แต่ก็มันไม่ใช่ทุกวันหรอกครับนะคือมันองศาปฏิกิริยาของแต่ละท่านเนี่ยก็คงจะแตกต่างกันไปนะครับ ความหนักเบาก็บอกได้เลยนะครับว่าแตกต่างกันไปอีกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าขึ้นอยู่กับว่าดาวเดิมซึ่งอยู่ในพื้นชะตาของท่านนั้นนะมีอยู่ที่ตำแหน่งไหนอย่างไรนะครับ แล้วก็จะส่งผลนะฮะ ในเชิงเสริมไปในทางบวกนะฮะหรือว่าทำให้เกิดการ ติดขัดบ้างนะครับนะฮะดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องเป็นความเฉพาะตัวของแต่ละคนแต่ก็เชื่อว่านะครับก็ถ้าหลักๆก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราดูแลอยู่นะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นอสังหาหรือสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะฮะรวมถึงสมาชิกในครอบครัวนะครับอ่ะทีนี้ไม่ว่าดาวมันจะเป็นอย่างไรนะครับ แน่นอนครับ ดาวที่ดีก็ยังคงทำหน้าที่ของเขาอยู่ต่อไปนะครับ ก็ ดาวพฤหัสนะฮะแน่นอนครับช่วงต้นเดือนนะครับเมษายนก็จะมีกำหนดย้ายด้วยนะครับโอ้ไม่ใช่ว่าดาวย้ายแต่ดาวพฤหัสคือช่วงนี้ดาวย้ายเยอะจริงๆนะครับเฉพาะดาวในช่วงต้น เดือนเมษายนนะครับ ซึ่งหลังจากผ่านสิ้นเดือนนี้ไปแล้วเนี่ยนะฮะย้ายกันถึง สาม ดวงนะครับ มีทั้งดาวศุกร์ดาวอังคารนะครับ และก็ดาวพฤหัสนะครับ อันนี้ประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะครับ ย้ายเข้ามาอยู่ในภพที่ดีซะด้วยนะครับ ย้ายมาอยู่ภพที่ดีซะด้วยก็คือภพปุตตะของท่านนั่นเอง ซึ่งความเป็นปุตตะของท่านเนี่ยนะฮะก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนเรื่องการลงทุนระยะสั้นนะครับ ความคิดความอ่านความคิดสร้างสรรค์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับผม นอกจากจะเป็นเจ้าเรือนภพปุตตะซึ่งตรงกับภพแล้วเนี่ยนะครับก็ดาวพฤหัสเนี่ยยังเป็นเจ้าเรือนภพการเงินของท่านด้วยคือภพกดุมภะนั่นเองดังนั้นเนี่ยเรื่องการเงินก็คงจะพลอยดีงามไปด้วยดังนั้นไม่ต้องกังวลนะครับที่ว่าโอ้โหดาวราหูย้ายเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาเกิดอะไรกับ สิ่งที่เราดูแลสิ่งที่เราถือครองอยู่อะไรทำนองนี้ก็ การเงินดีนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับเรียกได้ว่ามีที่จ่ายก็มีที่หานะครับมีมาให้จ่ายแน่นอนนะครับไม่ต้องกังวลไปนะครับก็ใช้ความรู้ความสามารถของท่านนะครับในการที่จะดูแลแก้ไขกันไปฮะเชื่อมือครับชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยสามารถรับมือกับปัญหาเหล่านี้ได้อย่างแน่นอนทีเดียวครับผม ครับก็จะถึงเวลาที่จะใช้ไพ่ทาโร่ในการออกคำทำนายนะครับไพ่แถวบนแสดงให้เห็นถึงแนวโน้มสถานการณ์ที่ผ่านมา ไพ่แถวล่างแสดงให้เห็นถึงแนวโน้มและสถานการณ์ที่จะเป็นไปนะครับแม้จะเห็นมีอยู่สองใบนะฮะที่น่าสนใจนะเห็นถ้วยล้มอยู่บ้างนะครับดังนั้นเนี่ยก็คงจะมีความรู้สึกที่เกี่ยวข้องกับการพึงพอใจไม่พึงพอใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะดังนั้นเนี่ย ก็คงจะต้องค่อยๆอ่านให้ฟังกันไปแน่นอนครับกฎเกณฑ์เรื่องราวอะไรต่างๆต้องมีการมาเรียนรู้กันใหม่อีกแล้วนะครับโอ้แม่สะดุดจริงๆแล้วยังต้องเรียนรู้ด้วยนะครับมันก็มีก็อาจจะนำความความไม่พึงพอใจมาสู่ตัวท่านบ้างนะครับแล้วก็เรื่องบางเรื่องที่ท่านยังต้องรอคอยอยู่นั้นเนี่ยก็จะเรียกว่ายังไม่มีกำหนดที่ท่านจะได้สมหวังนะฮะเพราะว่าไอ้เรื่องหวังเนี่ยมันแน่นอนมีกันทุกคนแต่ว่าการที่จะได้สิ่งที่อยู่สิ่งที่เราประสงค์ตามหวังเนี่ย มันค่อนข้างจะยังอยู่ไกลจนยังคาดการอะไรไม่ได้ครับนะฮะยังคาดการอะไรไม่ได้แต่ยังพอหวังได้ครับไอ้เรื่องหวังก็หวังได้ครับนะฮะแต่ในขณะที่ตัวท่านเองยังรอสิ่งเหล่านั้นอยู่ตัวท่านก็ยังจะต้องดำเนินเรื่องราวต่างๆไปตามที่ท่านยังต้องกำหนดไปก็คือไม่ว่าท่านจะอยู่กับอะไรก็แล้วตามนะฮะก็ ยังต้องควบขับกันไปตาม สภาวะที่มันยังอำนวยอยู่ตรงหน้าเท่านั้นเองถึงแม้ท่านจะโหยหาความสุขในอดีตความต้องการในอดีตนะครับแต่ว่า มันก็ยังอาจจะไม่ไม่ไม่เป็นจริงแต่ว่าความสุขในอดีตมันก็หล่อเลี้ยงชีวิตท่านให้ผ่านปัจจุบันอันยากลำบากไปได้นะครับ ก็แนวโน้มของสถานการณ์ที่จะเป็นไปเนี่ยก็ยังประมาณคล้ายๆเดิมก็คือมีทั้งส่วนที่พอใจและไม่พอใจอยู่บ้างแต่ทีนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าก็ควรจะต้องเขาเรียกว่าตัวท่านเองก็คงจะต้องชะงับการใช้การจ่ายอยู่คืออยู่ในช่วงเก็บออมและเก็บงำอยู่ทีเดียวนะครับแต่ว่าแม้ตัวท่านเองจะมีความ รู้ว่าจะต้องเก็บออมและก็เก็บงำในห้วงเวลาเหล่านี้แต่แม้ยังว่าแหละครับไอ้สิ่งของต้องประสงค์เนี่ยมันก็ยังมีความต้องการที่จะอยากได้อยู่นะครับอยากได้อยู่ดังนั้นเนี่ยก็สุดท้ายแล้วดูเหมือนว่าความต้องการ นะฮะที่สิ่งของต้องประสงค์เหล่านั้นเนี่ยมันชนะนะครับก็มีข้อตกลงเกิดขึ้นนะครับก็นั่นไปจริงอยู่ครับถึงจะยังมีความไม่ชัดเจนไม่แน่ใจในหลายๆเรื่องแต่ว่าการตกลงการทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะฮะก็เกิดขึ้นไปแล้วนะครับถึงมันจะต้องมานั่งคิดต่ออะไรบ้างแต่ก็จะเป็นไปในลักษณะที่เรียกได้ว่า คือเหมือนว่าคนอยากทำอ่ะนะทำไปแล้ว ก็ตัวเองก็อาจจะต้องมามีความกังวลถึงผลลัพธ์ที่ยังคาดเดาไม่ได้อยู่บ้างอยู่เหมือนกันก็เป็นเรื่องปกติครับคนเรามักคงมักจะเจอเหตุการณ์ประมาณนี้คล้ายๆอย่างนี้นะครับนะฮะแล้วก็โดย สถานการณ์ของไพ่มันก็จะออกมาประมาณนั้นแต่อย่างไรก็ตามผมก็เชื่อว่าท่านก็คงจะมีความพึงพอใจนะฮะบ้างนะฮะในการตัดสินใจของท่านถึงมันจะชักนำมาซึ่งผลอันคาดเดาไม่ได้บ้างก็ตามทีเถอะครับก็ยังไงก็แล้วแต่ก็ยังเคารพการตัดสินใจของท่านทั้งหลายนั่นเองครับผม ครับก็จะถึงเวลาที่ท่านจะได้มีโอกาสนะฮะเสี่ยงทายเลือกไพ่กันนะครับก็ไพ่มีสามกองนะครับก็เลือกมาหนึ่งกองตัวผมจะเป็นตัวแทนเปิดให้นะครับก็ คำทำนายก็จะใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะฮะบางอันก็จะใช้เป็นแนวของคำตอบของคำถามที่ท่านได้ตั้งไว้ในใจอ้าวเรามาตั้งจิตอธิษฐาน เลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะครับ ครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองทางซ้ายมือท่านได้พระราชาถือดาบนะครับก็คงจะต้องมีการรายงานตัวกันนั่นเองนะครับก็เรียกว่าถ้าเจอพระราชาถือดาบเนี่ยก็ค่อนข้างจะต้องเจอ ผู้บังคับบัญชานะฮะหรือผู้มีอำนาจในการตัดสินใจในเรื่องราวต่างๆนะครับก็เรียกได้ว่าคงจะต้องมีเหตุมีผลนะครับมีคำอธิบายชี้แจงชัดเจนนะครับสำหรับคำตอบนะฮะของเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นนะครับก็สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีความละเอียดละออรอบคอบอยู่แล้วดังนั้นผมก็มีความเชื่อมั่นว่าท่านน่าจะผ่านได้เพียงแต่คงจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจกันอยู่ขั้นหนึ่งนะครับก็คำอธิบายก็คงจะต้องทำให้เป็นที่น่าพึงพอใจสำหรับท่านพระราชาถือดาบนี่แหละครับ ครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองทางขวามือนะครับท่านได้ราชินีเหรียญนะครับก็เรียกได้ว่าคงจะได้รับความสำเร็จและความพึงพอใจนะครับโอกาสต่างๆยังมีหลั่งไหลเข้ามามากมายฟ้าที่สดใสก็ยังคงรออยู่นะครับผลตอบแทนก็คงจะอยู่ในระดับที่เรียกได้ว่าสร้างความพึงพอใจให้กับตัวท่านขั้นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับก็แถมยังมีแนวโน้มในการที่จะเติบโตและก็ขยับต่อไปได้อีกสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองตรงกลางนะครับท่านได้ไพ่แปดดาบนะครับไพ่แปดดาบก็เรียกได้ว่าทำมันเป็นสภาวะในจิตใจของคนเรานะครับซึ่งจะต้องนึกถึงข้อจำกัดอะไรต่างๆที่เหนี่ยวรั้งตัวเราเองไว้นะครับสภาวะอย่างนี้นะครับ มันเป็นสภาวะชั่วคราวนะครับ เพราะว่าการเอาชนะเรื่องราวและอุปสรรคที่อยู่ภายในจิตใจของเราแต่ละคนก็มีแต่ตัวเรานี่แหละครับ ซึ่งเป็นคนที่จะต้องค่อยๆจัดการมันไปทีละอันต่อตอนมันไปทีละเรื่องนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ขอเอาใจช่วยนะครับ ให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาที่อยู่ภายในจิตใจของท่านไปได้ทุกๆคนเลยนะครับ ครับโปรดเมตตากดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับ ผมคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปในคราวต่อไปรหัสดาว เจ็ดแปด สวัสดีครับ